สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดาก็จะมาแชร์นะคะ การโปรโมทสินค้าของ Redbubble ใน Pinterest นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ วิธีการโปรโมทสินค้านะคะ ที่เราทำโดยทั่วไปนะคะ ก็คือหลังจากที่ว่าเราอัปโหลดดีไซน์ของเราแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือหลังจากที่เราอัปโหลดดีไซน์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถแชร์ไป Facebook นะคะ Twitter นะคะ Tumblr หรือว่า Pinterest ตรงนี้ได้นะคะ ช่วงหลังๆมานะคะเอ่อ pin ใน Pinterest นะคะ สมมติว่าถ้าเราคลิกไปแล้วนะคะ มันจะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับรูปภาพ อันนี้ดาเซฟที่ตรง T-shirt มันจะขึ้นแบบนี้ตลอดนะคะ อันนี้ดาก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่จะโปรโมทสินค้าของเรานะคะ คลิกโอเค โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะสมมติว่าเพื่อนๆเลือกแล้วนะคะ เลือกว่าจะเอารูปแบบไหนนะคะ เอาแบบไหนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดรูปได้นะคะ โดยการคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด Image นะคะ หรือว่าจะ Copy Link ก็ได้นะคะ หรืออีกหนึ่งวิธีนะคะ เพื่อนๆมาที่ Pinterest นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงที่ Create นะคะ Create Pin นะคะ หลังจากนั้นเราไปที่ที่ร้าน Redbubble ของเรานะคะ อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะคะ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยว่าต้องการที่จะโปรโมทดีไซน์ไหนนะคะ สมมติว่าวันนี้ดาต้องการจะโปรโมทสินค้าตัวนี้นะคะ ดาก็คลิกขวานะคะ อันนี้ดาจะ copy link address นะคะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ไปที่ Pinterest นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เอ่อ address ที่เรา copy มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กด enter นะคะ อันนี้มันก็จะขึ้นรูปนะคะของแต่ละแบบให้เรานะคะ ว่าเราต้องการที่จะใช้แบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาได้เลยนะคะอืมดาเลือกตัวนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็คลิก add pin นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ตัวเดียวกันกับของ Redbubble ได้เลย ดาก็จะ copy นะคะ อันนี้ Copy ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เพื่อนๆก็จะใส่ก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ ส่วนใหญ่ดาก็จะไม่ค่อยใส่นะคะ แล้วก็ดาอาจจะใส่ text ไปนะคะว่าเป็น substitute teacher นะคะ อาจจะเป็น gift for teacher นะคะ Thai day gift for him gift for her แล้วก็ birthday gift นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น pin เป็นบอร์ดที่ดาได้สร้างขึ้นมานะคะ อันนี้เราก็เลือกเอาได้เลยนะคะว่าต้องการที่จะ pin ตรงไหนนะคะ อันนี้เราจะไปที่ T-shirt นะคะ อันนี้จะเป็น T-shirt แล้วก็กด publish ได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เราเราจะไม่โปรโมทนะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะโปรโมทนะคะ ในของ Pinterest จะ pay as จะจ่าย as ของ Pinterest ก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่เอาเนาะ เราไปดู C pin นะคะ อันนี้จะเป็น pin ของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเซฟเข้าไปในบอร์ดของเพื่อนๆได้นะคะ อันนี้ดาก็เซฟนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดู อันนี้เรามาดูตรงเซฟนะคะ มาไปที่ตรง T-shirt อันนี้ก็จะเป็น pin ที่เราได้ pin ไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นโพสที่เราได้ pin ไปเมื่อสักครู่จริงๆแล้วเราไม่ต้องเซฟก็ได้นะคะ มันก็จะมี double นะคะ ถ้าเราเซฟเนาะ มันก็จะมีสองอันนะคะ สองแบบ ก็เป็นวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีปัญหาในการแชร์โดยการจากหน้านี้นะคะ คิดว่าหลายคนอาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่ถูกใจนะคะ mock up นะคะ ที่ทาง Redbubble เขามีให้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปเอาได้จากใน Placeit ก็ได้นะคะ เพราะบาง mock up ใน Placeit ก็เป็นฟรีเหมือนกันนะคะ หรือมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ Dashboard นะคะ ของเพื่อนๆเองนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ Share your work นะคะ ทาง Redbubble นะคะ เขาจะมี template มาให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเลือกแบบไหนนะคะ เลื่อนลงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น template นะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ใช้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถใช้ template พวกนี้นะคะ ไปโปรโมทสินค้าของเพื่อนๆใน Instagram ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นใน Pinterest ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะที่ดาจะแนะนำนะคะ โดยการเข้าไปในในกลุ่มนะคะที่มีกลุ่มคนเยอะๆนะคะ มันจะทำให้สินค้าของเรามีคนเห็นเยอะนะคะ โดยการที่ไปตรงนี้นะคะ สมมุติเพื่อนๆ search หาคำว่า T-shirt นะคะ ตรงนี้เรา search T-shirt แล้วนะคะ แต่ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆมาที่บอร์ดนะคะ เราก็ เข้าไปร่วมกลุ่มนะคะกับกลุ่มกลุ่มคนที่มีคนเยอะๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆลงเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ จะหมายถึงว่าการเขาสร้างกลุ่มกลุ่มบอร์ดนะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆลองคลิกเข้าไปดูนะคะ แบบนี้นะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้เราไป ไปเข้ากลุ่มกับพวกเขานะคะมันจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีคนเห็นเยอะขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ดาได้ search หามาแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีมีเยอะนะคะ และบางกลุ่มนะคะเขาจะมีเอ่อ เขาจะมีกฎของของเขานะคะว่าอาจจะ โพสต์วันละเท่าไหร่นะคะ สามารถ pin ได้ละวันละเท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้มี สิบเอ็ด นะคะ เพื่อนๆก็คลิกขวาแล้วเราเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็กดจอยได้เลย นะคะ เราสามารถเข้าไปจอยในกลุ่มคนเยอะๆที่ตั้งบอร์ดเยอะๆนะคะ มันจะทำให้ สินค้าของเรามีคนเยอะ อันนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดของเรานะคะ รายละเอียดของกลุ่มว่าต้องทำแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ก็ แล้วก็มาเลื่อนหานะคะ เลื่อนหาดูนะคะ ส่วนใหญ่ คำคำว่า T-shirt เนี่ยจะเยอะมากนะคะ อ๋อ แล้วมีคำอะไรอีกที่ ที่เราสามารถค้นหาได้ ดันนึกไม่ออก อันนี้ก็เป็นกลุ่มเหมือนกันนะคะ เราคลิกตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปแชร์นะคะ หรือว่า edit board ได้เลยนะคะ เราก็เลื่อนดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่จะเข้ากลุ่มเข้าบอร์ดนะคะ กับคนที่ ที่ทำให้ดีไซน์ของเรามีคนเห็นเยอะนะคะ บอร์ดนี้มีต้องหมื่นกว่า pin นะคะ ถ้ายิ่งมีคนเข้าบอร์ดเยอะมากนะคะ มันก็จะทำให้มี ดีไซน์ของเรานะคะ มีคนเห็นเยอะนะคะ แต่บาง pin นะคะ อันนี้เขาก็มีบอกนะคะ Feel free to invite your friends นะคะ want to join this board, follow the board and leave comment with the name of the board in which you want to be invited on this pin นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกวิธีการที่จะจอยที่จะเข้ากลุ่มของ pin นี้ของบอร์ดนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่ไม่เอ่อไม่ยาวนะคะ ก็จะเป็นวิธีการโปรโมทนะคะของ Pinterest นะคะดาก็คิดว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับโปรโมทสินค้าของเอ่อ Redbubble <laughs> ขอโทษค่ะ แล้วอีกหนึ่งวิธีนะคะ เพื่อนๆอาจจะสร้าง Facebook Page นะคะ เกี่ยวกับงานของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เข้าไปโพสต์ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะสร้าง Account Instagram นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ใช้ เดี๋ยวนะคะ ไปตรงที่ Dashboard นะคะ แล้วเพื่อนๆใช้ตรงนี้นะคะ Copy ตรงนี้นะคะ Copy ไปนะคะ ไปใส่ใน bio ของ Instagram ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เอา Copy ตรงนี้นะคะ ไปใส่ในในลิงก์ในเว็บไซต์ของ Pinterest นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมลิงก์ตรงนี้นะคะ ก็วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปรวมกลุ่ม Facebook กันนะคะ อาทิตย์นี้ดาก็มาช้านิดนึงนะคะ ช่วงนี้ดาก็ยุ่งๆอยู่นะคะ ยังไงดาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์ให้ดาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะสำหรับ ขอโทษค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ